สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำที่บ้านนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจสาเหตุเลยนะครับ ตอนนี้เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าไฟมาจากเต้าแน่นอนครับ แล้วก็เช็คสายไฟของปลั๊กเข้าปั๊มนะครับ ไม่มีขาดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ค pressure switch ดู pressure switch ก็ตัวนี้นะครับ จะมีบอกว่า pressure switch นะครับ ตอนนี้มีมดเยอะมากเลยนะ มดเข้าตัวปั๊มด้วย คิดว่า ถือกล้องให้พี่หน่อย ตอนนี้นะ จะเช็ค pressure switch ตอนนี้ได้ถอดปลั๊กไปแล้วนะ ตอนนี้เราเช็คไฟเช็คอะไรหมดแล้ว เข้าหมดเลย เดี๋ยวไขควงก่อน pressure switch ใช้ โอเค ไขควง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไอตัวความสะอาดของ pressure switch นะครับ ตอนนี้มีมดเยอะมาก โอเค น็อตตัวเดียว ตอนนี้นะครับ มดนะครับ เข้าไปทำรังนะครับ อ่ะ สักครู่นะ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ มดเข้าไปทำรังเยอะมากครับ นี่ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ pressure switch ไม่ทำงานนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะ เราใช้ไขควงแบนนะ ทำความสะอาดเอารังมดออกมา นี่นะครับ เยอะมากครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครมีปั๊มลมนะครับ เอาลมฉีดนะครับ จะดีมากเลย รังมดเยอะมากนะครับ ตอนนี้ต้องดูแลรักษามันดีๆ ดูฝั่งนี้นะ โอเคครับ ตัดมาที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถอดเสร็จแล้ว โอเค ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เสียบปลั๊กดูนะครับ ผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ จะทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคครับ มาอยู่ครับ โอเค ใครที่มีปัญหานะครับ ปั๊มเหมือนผมนะครับ อาการปั๊มไม่ทำงานนะครับ ลองเช็คตัว pressure switch ได้นะครับ เอาโอเค เดี๋ยวผมพูดใหม่นะ โอเคครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาปั๊มแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับเช็ค pressure switch ตัวนี้นะครับ ว่าสกปรกหรือเปล่าครับ อย่างเช่นอาการของผมตัวนี้ครับ คือผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว test ให้ดูเรียบร้อยแล้วครับว่า pressure switch เนี่ยสกปรกจริงๆเพราะว่ามันมีซากมดด้วยนะครับ ให้ทุกคนความสะอาดได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้นะครับ pressure switch นี่นะ ตัวนี้ โห ดูซากมด